สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะแหม่มจะพาทุกท่านมาชมผักหวานนะคะ มาอัปเดตผักหวานป่าที่แหม่มปลูกค่ะ ปลูกประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะคะทุกท่าน มีต้นที่มันต่อยอดแทงยอด หลายต้นอยู่นะคะ แล้วก็มี ไม่ไปไม่มา ปลูกยังไงก็อย่างนั้นอยู่ก็มีนะคะ ต้นที่ตายไปก็มี <laughs> ปลูกผักหวานป่าเป็นปีแรกนะคะโอ้อันนี้ ต้นน้ำ แหม่มก็ทิ้งถุงมือไปซะแล้วโอ้ยเดี๋ยวต้องเอาออก นะคะพาทุกท่านมาอัปเดตนะคะแหม่มใส่ปุ๋ยครั้งแรกค่ะปุ๋ยขี้หนูนะคะขี้หนูพุกนะคะขี้หนูพุกก็จะมีฟางด้วยนะคะแหม่มเก็บขี้หนูพุกออกมาวางทิ้งไว้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วค่ะนะคะวันนี้ก็เลยเอามาใส่ ผักหวานป่าของแหม่มนะคะ พาทุกท่านได้มาดูต้นนี้ค่ะงามมากนะคะต้นนี้ก็ต่อยอดอยู่นะคะ หลายต้นเติบโตนะคะ เติบโตงอกงามหลายต้นก็ยังนะคะยังไม่ แทงยอดนะคะหลายต้นก็ตายไป ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่นะคะกับการปลูกผักหวานป่า ครั้งแรกปีแรกของแหม่มนะคะ อันนี้ก็เกิดอยู่ค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะพาทุกท่านเดินชมนะคะ เดินชมผักหวานป่าที่แหม่มปลูก <laughs> อันนี้ไม่ถึงน้ำค่ะทุกท่านอันนี้ผักหวานกลุ่มนะคะปลูกแบบกลุ่มเพราะว่าคุณตาเพ็งเนี่ยนะคะเอาเม็ดผักหวานเนี่ย มาเพาะนะคะในกระถางเดียวกันหลายเม็ดนะคะ <laughs> ไม่ถึงน้ำค่ะนะคะไม่ถึงน้ำนะคะบางต้นก็เหลืองๆเหมือนจะตาย เนี่ยค่ะใส่ปุ๋ยให้แล้วแล้วก็รดน้ำนะคะคุณตาก็ติดตั้ง สปริงเกอร์ขยับขยายนะคะแต่ก่อนเนี่ยในสวนของแม่มีสปริงเกอร์สามแถว นะคะสามแถวระยะน้ำตกมันไม่ไม่ถึงกันคุณตาก็เลยปรับให้ใหม่เป็นสี่แถว นะคะผักหวานป่าแม่มปลูกแม่มก็ปลูกปลูกแล้วก็ปลูกทิ้งเลยค่ะ นะคะไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่ นำเข้าฟาร์ม นะคะใช้เวลากับฟาร์มมากมากเหลือเกินนะคะแต่วันนี้เนี่ยนะคะพอมีเวลาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะไม่โตเลยค่ะเหลือง ไม่ถึงน้ำนะคะไม่ค่อยได้รดน้ำ คุณตาเพิ่งจะรดน้ำให้บางต้นก็งามค่ะเนี่ยต้นนี้งามที่สุดเลย เนี่ยค่ะ <laughs> ต้นพี่เลี้ยงดูสิคะแค่ต้นพี่เลี้ยง ต้นนี้งามมาก งามที่สุดแล้วมั้งคะเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แหม่มเพิ่งใส่ปุ๋ยนะคะเดี๋ยวก็จะรดน้ำวันนี้อากาศดีมากอ้อยลืมต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะทุกท่านเนี่ยนะคะพืชพี่เลี้ยงของเขาเนี่ยต้นแค ต้นแคพืชพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็ต้นเนี้ยต้นนี้ลืมใส่ปุ๋ย เนี่ยค่ะเดี๋ยวแหม่มไปเอาปุ๋ยมาใส่ให้ทุกท่านได้ชม ด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะ โซนนี้อันนี้น้ำไม่ถึงดินบริเวณนี้ของแหม่มมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ค่ะทุกท่าน อันนี้งามอยู่นะคะ แหม่มปลูกรอบสวน แหม่มปลูกรอบสวนเลยนะคะผักหวานป่าปลูกแซมไปกับพืชต่างๆที่มีอยู่ในนี้นะคะในสวนของแหม่มเนี่ยอยู่ ประมาณ ห้าหกสิบ ต้นค่ะทุกท่าน แล้วก็เกิดอยู่สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแหม่มว่า เพราะว่าเห็นตายไปอยู่ประมาณสี่ต้น สามสี่ ต้นเท่านั้นเอง นะคะ สามสี่ ต้นเท่านั้นเอง เนี่ยวันนี้เป็นวันดีแหม่มปลูกพืชปลูกผักหลายอย่างเลย ไม่มีแดดเลยค่ะทุกท่านวันนี้ดีมาก เดี๋ยวแหม่มไปเอาปุ๋ย นะคะ ไปเอาปุ๋ยขี้หนู มาใส่ดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะกองปุ๋ยของแหม่มนะคะเก็บขี้หนู แหม่มก็จะเอามากองทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะกองเนี่ยสองเดือนแล้วนะคะ สองเดือนแล้วสองเดือนเนี่ยมันนะคะเอ่อความร้อน ความร้อนของปุ๋ยมันก็ เจือจางเหือดหายไปแล้วนะคะสามารถเอาใส่พืชผักได้นะคะอันที่แหม่มเก็บใหม่เนี่ยแหม่มเอาไปทำปุ๋ยหมักแล้วค่ะนะคะเป็นปุ๋ยหมัก อันนี้ สามารถใส่พืชผักได้นะคะใส่พืชผักได้แหม่มก็จะใส่ ต้นไม้ในสวนนี่แหละค่ะเพราะว่า ดินแหม่มผืนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าเป็นดินถมใหม่ เป็นดินถมใหม่ เนี่ยค่ะ เป็นดินถมใหม่นะคะแล้วก็ แร่ธาตุสารอาหารไม่ค่อยจะมีค่ะปลูกพืชผักไม่งามเลย กล้วยคุณตาเพงนะคะตอนปลูกใหม่ๆเนี่ยงามงามค่ะ เนี่ยนะคะปลูกแรกๆนะคะปลูกต้นแรกเง่าแรกเนี่ยงามงามแต่พอผ่านไป ดินจืดนะคะดินจืดปุ๋ยจืดปุ๋ยที่เราใส่รอบแรกจืด กล้วยของคุณตาเพงก็เนี่ยค่ะโทรมหมดเลย นะคะที่ดินผืนเนี่ยแหม่มจะต้องปรับปรุง แหม่มคาดว่าอีกสองปีนะคะที่ผืนนี้เนี่ยถึงจะปลูกผักงามณตอนนี้ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะคะถ้าเราลืมใส่ปุ๋ยหรือไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ไม่ได้กินเลยค่ะ นะคะ แหม่มใส่ง่ายๆนะคะใส่ง่ายๆ ขี้หนูเนี่ยนะคะมันจะมีฟางด้วยค่ะนะคะ มีฟางด้วย ก็เลย ใช้ได้พอดีพอดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะแค่นี้เอง นะคะแหม่มใส่แค่นี้เองนะคะแล้วก็เดี๋ยวแหม่มเปิดน้ำ วันนี้ปลูกต้นไม้ได้หลายต้นเลยค่ะนะคะมีทั้งมะนาว นะคะ มีมะละกอ ปลูกง่ายๆนะคะอันนี้แหม่มปลูกลงไปเลยขุดหลุมแล้วก็ปลูกพอเขารากติดเนี่ยนะคะแหม่มถึงจะใส่ปุ๋ย แล้วก็มีละมุดมาเลค่ะ มีละมุดสองต้น เนี่ยค่ะ ละมุดนะคะอันนี้มีลูกแล้วนะเนี่ย มาเลกรอบนะคะ แล้วก็มี น้อยหน่าด้วยค่ะน้อยหน่าเนี่ยต้องหาไม้ มาดัด นะคะดัดเขาหน่อยเขาจะได้ตั้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ ยึดให้เขาชูขึ้นตั้งตรงนะคะตอนนี้นำ เปิดสปริงเกอร์นะคะรดน้ำแล้ว อากาศก็ดีๆเหมือนฝนจะตก วันนี้คุณตาเพงเกี่ยวข้าวด้วยนะคะเกี่ยวข้าวเสร็จ ก็คงจะสบายใจนะคะเนี่ยค่ะรดน้ำ คุณตาเพงก็บ่นบ่นแหม่มนะคะว่า ไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ดู <laughs> ต้นไม้เลย แหม่มมัวแต่อยู่ในฟาร์ม นะคะตอนนี้ฟาร์มก็เข้าที่แล้วนะคะอยู่ตัวแล้ว ก็มีเวลาได้เข้าสวนด้วยนะคะ เอาละค่ะ แหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะมาอัปเดตผักหวานป่าและพืชผักในสวนในสวนหลังบ้านค่ะลาทุกท่านไปแล้วนะคะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ